สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้เป็นเมนูข้าวคลุกกะปินะครับผมของคำทำนะครับผมเอาไปจังหันด้วยวันนี้ ส่วนประกอบน่าทานไหมเอ่ย เราเอาไข่เค็มด้วยนะครับนี่ไข่เค็มทำเองนะ เราเอาแบบไม่เค็มมากนะครับทุกท่านเนาะ นะครับผม เราใช้เป็นวิธีแบบใช้เกลือพอกเอานะครับผม ทุกท่านที่จริงสีเขาสวยน่าทานมากเลยนะครับ แต่ว่า มันแสงนะทุกท่านเนาะมีหมูหวานไข่นะครับไข่เจียว ถั่วพริก ชี้ฟ้าหั่น แตงนะครับผมแมงวันเยอะมากทุกท่าน เออแล้วก็มีหอมแขกกุนเชียงนะครับ ผมมะม่วง นะครับ เครื่องเคียงที่จริงมันจะต้องเยอะกว่านี้นะครับ ผมทุกท่าน นะครับแมงวันเยอะเยอะทุกท่าน อากาศมันร้อนแล้วฝนตกนะครับเป็นแบบนี้ นะครับทานข้าวเช้าด้วยกันเด้อทุกท่านนะครับผม ที่จริงสีเขาจะสวยกว่านี้อยู่ ก็หูคำมันก็เป็นมัวมัวยังไงไม่รู้ ไล่แมงวันด้วย <laughs> พอดีอยากทำคลิปลงเพจด้วยนะครับทุกท่านเนาะ นะครับผม อันนี้เราจะกินเองนะครับ ผมเราก็จะประยุกต์เอานะครับผมไม่ชอบไข่เจียวผมก็เลยแทนด้วยไข่เค็มผ่าครึ่งซีกนะครับผม